ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับ ช่อง ThaiArtStudio นะครับ ในส่วนของ Playlist ยังมีคลิปสอนวาดรูปอีกกว่า สองร้อย คลิปนะครับ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังแล้วก็ฝึกตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาวาดทรงผมกันนะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะครับไอ้ขั้นตอนการวาดตั้งแต่พื้นฐานสำหรับเกี่ยวกับการแรเงานะครับ หรือว่าการร่างภาพคนนะครับ ผมได้แปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะฮะก็ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการแรงเงาทรงผมกันเลยนะครับ ก็ หลายๆคนมักจะติดปัญหาว่าไอ้ตกลงไอ้ตรงไฮไลท์อ่อนๆอะไรต่างๆ ตามที่ต่างๆเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ดินสอในการวาดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้การ เว้นเอาทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นใครที่เขียนรูปละเอียดละเอียดและเห็นเส้นผมเป็นเส้นๆน่ะก็คือเขาค่อยๆเก็บทีละเส้นนะครับ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่จะต้องใช้เวลาในการทำงานเยอะกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารูปที่เราวาดมันก็ มันต้องมีความละเอียดใช่ไหมทีนี้ พอรูปเราเริ่มอย่างรูปขาวดำเวลาเราวาดอย่างเงี้ยเวลาเราวาดเริ่มเริ่มจะลงน้ำหนักเยอะขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มหาที่วางมือลำบากก็ให้ระวังเรื่องของสันมือของเราที่จะไปถูงานทำให้ดูเลอะเทอะนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นดินสอกดแต่ว่าใช้ไส้ สี่ บี นะครับ แรงเงาไปก่อนนะครับ ภาพรวม แล้วก็กระดาษก็กระดาษแคนสันชนิดเรียบนะครับ ยางลบปกติเลย แล้วก็ยางลบแบบปั้นได้นะครับสำหรับไว้แก้งาน อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของทิชชู่นะไว้เกลี่ย น้ำหนักนะฮะแล้วก็ paper stump นะครับไว้เกลี่ย น้ำหนักเหมือนกันนะครับ หาส่วนที่ขาวที่สุดของงานให้เจอเหมือนเดิมนะครับ มันไม่มีอะครับตรงทรงผม เพราะฉะนั้นก็ ลงรวมๆไปหมดเลยครับ ใช้เวลาหน่อยตอนนี้นะครับ ใช้เวลา ลงไปเรื่อยๆ ตรงไหนเข้มกว่าเพื่อนนะครับ ลองพื้นให้เข้มกว่า ได้เลยนะเนี่ยลองพื้นตรงนี้ให้เข้มกว่าได้เลย หลังจากที่ผมใส่ภาพรวมด้วยดินสอนะครับ โซนอ่อนโซนเข้มอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็จะใช้ทิชชู่ถูเหมือนเดิมนะครับ พอถูแล้วเนี่ย มันก็จะลงไปที่ผิวกระดาษเนาะ กระดาษเราก็จะ ภาพของเรามันก็จะดูเนียนมากขึ้น อันนี้แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะครับ แต่บางคนทำแล้วมันกลายเป็นเลอะเทอะก็มีนะ ต้องระวังด้วยนะครับ ตอนถูอย่าพยายามอย่า ไปทำลายงานที่เราทำไว้แล้วนะฮะ คือถูแล้วบางทีไม่ระวังเนาะ ถูแล้วมันไปโดนอะไรเงี้ย ต้องระวังไว้ด้วย โดยเฉพาะตรงช่วงหน้าเนาะ ซึ่งมันแบบ เราต้องพยายาม รักษารูปร่างของโครงหน้าไว้นะครับ โอเค มาได้ภาพรวมแล้ว นะทีนี้ เราจะเห็นว่าเราลงในส่วนที่เข้มนะ เข้มอ่อนเข้มอ่อนอะไรต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าในรูปนี้เขาไม่ได้เป็นผมดำทั้งทั้งหัวนะครับ ทั้งทั้งหมดนะครับ เป็นผมที่โดนย้อมเป็นสีน้ำตาลแล้วนะ เพราะฉะนั้น การลงเข้มก็เลยไม่ได้ลงปริมาณเยอะเท่าไหร่นะ ก็ยังคงมีบางช่วงที่มันเหมือนกับว่าเป็น เป็นออกเทาๆซะเยอะซะส่วนใหญ่นะแต่ความดำก็ยังมีนะ ความดำก็ยังมีแล้วเดี๋ยวเรามาใส่เรื่องของรายละเอียดกันนะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่ความละเอียดแต่ละคนและบางคนเขียนละเอียดมากเลยก็จะต้องเก็บทีละเส้นผมนะครับก็จะต้องใช้เวลานานเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ลงภาพรวมไปแล้วแล้วก็ได้ใช้ทิชชู่ในการถูไปแล้วนะครับผมก็จะมาเก็บรายละเอียดนะฮะก็ เริ่มเขียนเป็นเส้นนะครับ คือมันจะคิดกลับกันคือ เราใช้วิธีลงเข้มแล้วเว้นอ่อนไว้ครับ ซึ่งความรู้สึกเราจะรู้สึกว่าสีอ่อนๆมันน่าจะต้องทับเข้มอะไรเงี้ย แต่ด้วยเทคนิคของดินสอนะ ก็ต้องกลายเป็นลงเข้มแล้วเว้นอ่อนแทน ก็คือเว้นไฮไลท์ฮะ ตอนนี้การวางมือจะต้องระวังนะครับเพราะว่า มันทำให้งานเราเลอะเทอะได้ง่ายมากนะ ผมจะต้องแบบวางแบบหลบๆ ไม่ให้โดนที่งานของเรานะครับ เนี่ยอย่างนี้เราต้องการเส้นผมที่มันเป็นลายผมออกมานะครับเราจะต้องเว้น เขียนแล้วเว้นนะฮะ เนี่ยคือจะต้อง เขียนแล้วเว้นเป็น เป็นลักษณะของเส้นผมที่มันเล็กๆให้ได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นใครเขียนแสงเงา ดินสออะไรเงี้ยเราเห็นเป็นเส้นผมอ่อนๆบางๆ บนพื้นที่เข้มกว่าเนี่ยก็คือการค่อยๆเขียนทีละเส้นนะ มีบ้างที่ตอนท้ายจะเอา สีขาวหรือว่าอะไรพวกนี้หรือว่ายางลบเงี้ยมา ช่วยลบอะครับ มีบ้างเหมือนกันแต่โดยรวมๆแล้วตอนเริ่มต้นสตาร์ทที่แรกก็จะพยายามเว้นกันไว้ให้ได้ก่อน เพราะว่าการลบนี่ไม่ได้หมายความว่าจะลบแล้วมันจะออกมาเป็นสีสว่างๆเสมอไปนะบางทีลบแล้วมันลบไม่ออก ทุกที่นะครับทุกที่ก็ใช้ลักษณะเดียวกัน การรองพื้นไปก่อนเนี่ยก็จะทำให้ขั้นตอนนี้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเราลองนึกภาพว่าถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อกระดาษขาวๆนะแล้วเรามานั่ง ฝนเพื่อให้มันเป็น สีนั้นสีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันโอ้โหมันจะกินเวลาแบบ เยอะมากนะฮะ เนี่ยการรองพื้นไว้ก่อนก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น เยอะมากเลย ดินสอมันจะกุดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่กว้างมาก อยู่ที่การปัดมือเราแล้วครับที่เหลือ ซึ่งใหม่ๆนี้จะเขียนกันออกมาจะค่อนข้างเกร็งนะฮะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปนะครับ ทีนี้ข้างนี้มันจะวางมือยากหน่อยเพราะมันจะเริ่ม ผมจะต้อง ระวังเรื่องความสะอาดมากๆนะถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดก็หมุนสมุดเลยนะ อันนี้ผมพยายามไม่หมุนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะกลับหัวกลับหางแล้วเราพวกเราดูแล้วเราจะงงนะครับ เนี่ยวางวาง ไปตรงนี้ก็จริงนะครับแต่ว่ายก ไม่โดนนะครับอันนี้คือไม่โดนงานนะครับ มันจะโดนกรอบข้างนอกเอ่อตรงพื้นขาวๆก็ช่างมันเดี๋ยวเราไปลบกันนะครับ แต่ถ้าโดนลงบนงานมันจะกลายเป็นเลอะเทอะทันที อันนี้เป็นข้อดีเนาะของการใช้ดินสอกด มันก็ ใช้งานได้ต่อเนื่องดี ก็สะดวกดีครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาเรา อันนี้ผมยกมือลอยจากกระดาษนะครับ ไม่ได้ ซึ่งขั้นตอนนี้จริงๆ ถ้าเกิดคนใหม่ๆจะควบคุมมือกันไม่ค่อยได้ ผมแนะนำให้หมุนกระดาษเอานะครับ หมุนกลับหัวกลับหางครับ เราจะได้ มีที่วางมือเนาะ ขุดเร็วมาก เห็นผมทำเร็วๆ อย่า อย่าเพิ่งเร็วตามนะครับ ให้เราดูผลของงานที่ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องการความเข้มพอสมควรเลยนะฮะ อ่าโอเค นี่หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งยังต้องเก็บรายละเอียดอีกพอสมควรเลยแหละครับ ก็คือสรุปขั้นตอนให้ฟังนะฮะ ตอนแรกก็ ลงรวมๆก่อนนะฮะ แรงเงาธรรมดา แล้วก็ ลงหนักเบาตามตามตำแหน่งนะครับ แล้วก็ใช้ทิชชู่ถูนะครับ ถูเสร็จมานั่งเขียนทีละเส้นนะฮะ เขียนเส้นทับๆไปเรื่อยๆนะฮะ จังหวะการลงนะครับ ตะกี้ตอนทำให้ดูอาจจะยังไม่ได้ อธิบายลงไปลึกถึงในรายละเอียดนะครับ ก็คือเวลาเราปัดขึ้นนะครับ เราจะต้องปัดแล้วมัน แล้วมันเบา ทิ้งปลายเส้นให้มันเบาบางครับ และตอนปัดลงนะฮะ เราก็ต้องทิ้งน้ำหนักให้มันบางลง ทีนี้ปัญหามันจะเกิดตอนที่มันมากระจุกตรงนี้ฮะ ลงมาปุ๊บมันมาจะจะกระจุกเป็นดำๆเท่าๆกัน ซึ่งแสดงว่า ตอนปลายเส้นมันบางครับ ตอนหัวหัวเส้นเนี่ยก็ต้องบางด้วย อ่าเป็นเหมือนกับว่าเวลาเราลากนะครับปกติอะ เวลาเราจดดินสอลงไปตรงเนี้ย สมมติตรงนี้นะเราจะกดแรงมากเลยจนมันกลายเป็นหัวเส้นดำๆ ซึ่งเทคนิคในการทำแบบนั้นนะมันจะทำให้ภาพของเราอะ ตรงนั้นมันก็จะเป็นรอยต่อรอยต่อกันไปหมดเลยนะครับให้เราค่อยๆลงแบบเบาๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปลายก็ต้องบางลงก็คือสรุปว่าหัวเส้น หัวเส้นต้องบางและหางเส้นต้องบางด้วยนะเดี๋ยวเขียนให้เห็นภาพชัดๆนะครับ แบบนี้ครับ หัวเส้นเรียวและปลายเส้นเรียวจะไม่ใช่แบบนี้ อ่ามันเป็นแบบนี้ได้ในบางในบางกรณีแต่ว่า ถ้าเราไม่อยากให้ตรงนี้มันกระจุกกระจุกเป็นเส้นเส้นจุดๆเต็มไปหมดอ่ะ ควรทำแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ดำๆจริงๆอ่ะการทำแบบนี้ตลอดทั้งผมอ่ะ มันจะทำให้ เอ่อรอยรอยของรอยต่อของเส้นผมมันไม่ smooth นะครับ เนี่ยเธอก็ต้องมานั่งเก็บรายละเอียดอีกนะครับซึ่งใช้เวลาพอสมควรเลยนะฮะ อ่าในช่วงจังหวะที่เราเก็บรายละเอียดของพวกเส้นผมนะครับ เราก็จะเห็นว่า บางช่วงเนี่ยมันจะต้องเขียนเป็นเส้นเล็กๆจริงๆเลยแล้วก็ บางช่วงเนี่ยมันจะมีไฮไลท์ในส่วนที่อ่อนๆเนี่ย ปัดทับลงมาซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น เป็นยางลบ แต่ว่าหัวมันเป็นเนี่ยฮะทรงมันเหมือนเป็นปากกาเนี่ยฮะ ก็คือเป็นยางลบที่หัวเล็กมากเลยเหมือนปากกานะฮะอันนี้มันยี่ห้อโมโนนะครับ ก็ลอง ลองมาเป็นตัวช่วยในส่วนที่อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ยางลบช่วยปาดลงไปให้มันเกิดเป็นไฮไลท์อ่อนๆขาวๆมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าออกแบบง่ายดายอะไรเนาะแต่ว่ามันก็ดีกว่า ดีกว่ามัน ใช้งานใช้งานได้สะดวกครับดีกว่าเป็นยางลบแบบก้อนอ้วนๆใหญ่ๆอะไรเงี้ย ก็ลองลองหาใช้ดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันเกิดไฮไลท์มันโดดๆเราก็แต่งหน่อย เนี่ยฮะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับก็ สำหรับในส่วนของทรงผมก็ประมาณนี้นะฮะซึ่งมันจะใช้เวลาในการเก็บพอสมควรเลยนะฮะ ค่อยๆเก็บไปแล้วก็ เขียนเส้นลงไปอย่าลืมว่า ตอนทำทีแรกจะต้องแรงเงาให้เกิดเป็น เป็นความต่างของแสงเงาอ่อนเข้มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยมา เขียนเส้นผมทับอีกทีหนึ่งอย่างตรงนี้ก็ทำได้นะครับ อ่าเนี่ยยางลบก็ช่วยได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีแรเงาทรงผมนะครับก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ